สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง verb กันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่คลิปที่เราเคยทำไปเนี่ยก็เป็นการกล่าวรวมๆเกี่ยวกับเรื่อง verb ใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะเราก็จะมาลงลึกในหัวข้อที่น่าสนใจในการทำข้อสอบ TGAT นั่นเองนะคะหรือว่าเป็น A-level หรือว่าข้อสอบอะไรก็ตามนะคะเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่อง subject and verb agreement ก็คือการที่เราเนี่ยผัน verb นะคะให้ตรงกับประธานนั่นเองซึ่งเรื่องที่น่ารู้เนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะคะก็คือคำนามนับไม่ได้เนี่ยก็คือเอกพจน์เสมอนะคะเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่านามนับไม่ได้เนี่ยก็คือเอกพจน์นะคะเราเขียนย่อๆแล้วกันเนาะว่า uncount noun ก็คือ singular noun เสมอนะคะสองเลยก็คือคำนามบางอันเนี่ยมันเป็นหนึ่งชิ้นนะหนึ่งชิ้นแต่ว่าเป็น plural noun นะคะอย่างเช่นอะไรนะคะที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยก็คือพวกอะไร glasses glasses ก็คือแว่นตาใช่ไหมคะแว่นตา มันมีสองขาใช่ไหมคะมันก็เลยเป็น plural noun ว่าจะเป็น scissors นะคะ scissors ก็คือกรรไกรใช่ไหมเออทำไมเราวาดแล้วมันน่าเกลียดจังไม่วาดแล้ว <laughs> trainers นะคะ trainers ก็คือรองเท้าที่เป็นเหมือนแบบอารมณ์รองเท้าที่มันมีเชือกอะเออ trousers trousers ก็คือกางเกงนะคะพวกนี้ใช่ไหมมันเป็นรวมรวมกันดูด้วยตาก็คือสิ่งหนึ่งสิ่ง แต่ว่าพอเรามาเขียนมันกลับกลายเป็น plural noun นั่นเอง 3 นะคะ บางตัวเนี่ยมันเชื่อม and นะคะบางกรณีเนี่ยประธานสองตัว แล้วก็เชื่อม and ก็ถือว่าเป็น plural noun นะคะอย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่น สมมุติเราบอกว่า Ning and Nung are my friends นิ้งและนุ้งเป็นเพื่อนของฉัน อันนี้ก็คือมีประธานสองคนใช่ไหม นิ้งและนุ้งนะคะแต่ว่าในบางกรณีเนี่ยนะคะประธานเนี่ยเชื่อมด้วย and แต่ว่ามันใช้รวมกันจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะอย่างเช่นอะไรอ่ะ อย่างเช่น rice and curry แกง ข้าวแกงนะคะ หรือว่า bread, bread and butter ขนมปังกับเนย พวกเนี้ยเราก็จะรวมกันเป็นสิ่งเดียวกัน มันก็จะถือว่ามันเป็น singular noun นะคะ งงไหมคะ งงใช่ไหม เออ เรา อันนี้คือมันเหมือนมันอยู่ในหนึ่งจานเดียวกันน่ะ สมมุติเรากินขนมปังใช่ไหม เราก็กินอย่างเงี้ยเนาะ ขนมปัง ขนมปังมันต้องมีสี่ด้านใช่ไหม แล้วก็ทาเนยอย่างเงี้ย มันก็คือเหมือนเป็นหนึ่งสิ่งเดียวกัน 5 ก็คือ collective noun collective noun ก็คือสมุหนามนะคะ ก็คือสมุหนามในภาษาไทย พวกนี้เนี่ยก็ใช้ได้ทั้ง verb พหูพจน์ และก็ verb เอกพจน์เลย เรามาพูดถึงกรณี verb เอกพจน์ดีกว่า verb เอกพจน์เนี่ยก็เขาจะใช้ในบริบทที่ทำร่วมกันนะคะทำร่วมกัน คือยังไง สมมุติว่า the team always wins the game ก็คือทีมเนี้ยทั้งทีมเนี่ยมักที่จะชนะเป็นประจำเลย ก็คือเขาหมายถึงรวมๆกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราจะให้มันเป็น verb พหูพจน์เนี่ย มันหมายถึงว่าต่างคนเนี่ยต่างทำนะคะ ต่างคนต่างทำ ก็อย่างเช่น the team are having lunch อันนี้เราก็จะเห็นภาพว่าคนแต่ละคนในทีมเนี่ยกำลังกินข้าวเที่ยงอยู่ มองเป็นหลายๆคน คำที่เป็น collective noun เนี่ยที่น่ารู้ก็คือ family, team, government รัฐบาล group กลุ่ม audience ก็คือผู้ฟังผู้ชม หรือว่า staff ก็ได้นะคะ staff ในกรณีที่ 6 ก็คือคำบางคำนะคะที่เป็นเชื่อมด้วยพวกนี้ อย่างสมมุติเรามีคำนามใช่ไหม แล้วก็ or แล้วก็อะไร หรือว่าเป็น either แล้วก็ or อะไร neither แล้วก็ nor, not only จุดจุดจุด but also จุดจุดจุดนะคะ พวกนี้เนี่ยมันผันกริยานะคะ ที่ subject ใกล้สุดนะคะ คืออะไรอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหม ก็อย่างเช่นสมมุติ either I or she is gonna get that man ไม่ฉันก็เธอนี่แหละที่จะได้ผู้ชายคนนั้น Either I or she นะคะ เห็นไหมว่าอันเนี้ยมันเป็น either I or she แต่ว่า is นี้ก็คือผันตาม is ผันตาม she นะคะ ไม่ได้ผันตาม I she เป็นตัวใกล้นะคะ และในกรณีถัดไปก็คือกรณีที่มันใช้สำหรับจำนวนเงิน หน่วยวัด ก็อย่างเช่นชั่งนั่นแหละ ชั่งตวง วัด หรือว่าระยะทาง พวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะระยะทางมากมายเท่าไหร่ มันก็จะตามด้วย verb ที่ผันเป็นเอกพจน์นะคะ มันถือว่ามันเป็น verb มันถือว่ามันเป็นเอกพจน์นะคะ ก็อย่างเช่นอะไรอ่ะ 300 meters is not long ก็คือ 3 เมตร 300 เมตร มันไม่ยาวเลยนะคะ ถึงแม้ว่า meters อันนี้จะเติม s แต่ว่า verb ที่มันใช้นะคะ ก็คือยังเป็น verb singular อยู่นะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่น่ารู้ต่อไปเลยก็คือ since for นะคะ เป็น preposition นะคะ ที่ใช้บอกเวลาใช่ไหม ซึ่งต้องใช้ควบคู่กับ tense perfect tense นะคะ ไม่ว่าจะเป็น simple เอ้ย ไม่ว่าจะเป็น present perfect นะคะ past perfect หรือว่าเป็น future perfect ก็ใช้ since กับ for นะคะ เพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงการกินเวลานะคะ อย่างเช่นอะไร เช่น สมมุติเราจะใช้อันนี้ให้มันเป็น present เนาะ ในกรณีแรกเป็น present ก็คือ I have been a student here for 3 years ก็คือฉันเนี่ยเป็นนักเรียนที่นี่นะคะ มาเป็นเวลา 3 ปีแล้ว for 3 years นะคะ ก็คือตอนนี้ก็ยังคงเป็นอยู่เนาะ หรือว่าเราจะใช้ในกรณีที่เป็น past นะคะ ก็อย่างเช่น the program that was terminated had been working well since 1945 สมมุติว่าโปรแกรมนี้ที่ได้ถูกแบบกำจัดทิ้งไปเนี่ย ได้ทำงานมาแบบทำเขาเรียกว่ายังไงอะ working well อะเหมือนเป็นโปรแกรมมัน working well มาตั้งแต่ปี 1945 แล้วนะคะ มันก็จะใช้ในแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นการกินเวลาใช่ไหมเนี่ย have been แล้วก็อันนี้ก็ had been working หรือว่าเราจะใช้ในกรณีที่เป็น future perfect ก็ได้นะคะ ก็อย่างเช่นอะไรอะ I have been recording this video อะไรนี่เราแต่งเรางงละ have been ไม่ได้ I will have been <laughs> I will have been recording the video for 15 minutes at 9 p.m. ก็คือฉันเนี่ยจะอัดวิดีโอเป็นเวลา 15 นาทีแล้ว เมื่อถึงเวลา 3 ทุ่มนะคะ ก็คือเหมือนเราจะบอกว่าแบบพอถึง 3 ทุ่มเนี่ย ก็คงจะอัดไป 15 นาทีแล้วแหละ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะอัดต่อไปอีกในอนาคตนะคะ ประมาณนี้เนาะ will have been recording นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ เรื่องของ present participle กับ past participle นะคะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยงงมากเนาะเพราะว่าพวกนี้มันไม่ใช่ verb แท้ด้วยนะคะ และ present participle เนี่ยก็คือมันอยู่ในรูปของ verb ing ส่วน past participle เนี่ยอยู่ในรูป verb 3 นะคะ ซึ่งพวกนี้มันไม่ใช่ verb เนาะมันเป็นแบบ มันก็คือ adjective ก็ว่าได้เนาะเพราะว่ามันเป็นการขยายคำนามอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่ง present participle ในรูป verb ing นี้เขาก็จะแสดงถึง active voice ในขณะที่ past participle เนี่ยก็แสดงถึง passive voice หรือว่าคำนามที่ถูกกระทำนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยเนี่ยก็ยกตัวอย่างประโยคเลยละกันเนาะสำหรับกรณีที่เป็น present participle ก็อย่างเช่นอะไร I'm afraid of the barking dog ก็คือฉันกลัวไอหมาตัวที่มันเห่าเนี่ยแหละ ก็คือหมามันเห่าเองได้ ดังนั้นมันก็เลยเป็น barking dog ซึ่ง barking ก็มาขยาย dog ในกรณีที่เป็น past participle นะคะ ก็อย่างเช่นอะไรอ่ะ The police never found the stolen purse ก็คือตำรวจเนี่ยไม่เคยที่จะเจอไอกระเป๋าตังค์ที่ถูกขโมยไปเลย stolen purse นะคะ ก็มาบอกว่า purse เนี่ยก็คือ purse ที่ถูก stolen นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นกริยาไม่แท้เนาะพวกนี้ ต่อไปเลยนะคะก็คือ verb infinitive with to นะคะ ก็คือกริยานะคะที่มันเนี่ยพอใช้เนี่ยมันก็ต้องตามด้วย to แล้วก็ to บวกด้วย verb infinitive ก็คือไม่ผันนั่นเอง ก็คำพวกนี้เลยนะคะคำตามนี้เลย afford, agree, allow, appear, ask, beg, begin, choose อะไรพวกนี้นะคะ ตัวอย่างเลยก็คือเอาเป็นคำว่าplan ก็ได้ I plan to finish the assignment Today ก็คือฉัน plan ที่จะทำงานให้เสร็จในวันนี้นะคะ อย่างอันนี้ก็คือ plan to finish finish อันนี้นะคะเป็น verb ไม่ผันนะคะ ก็จะประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งมันเนี่ยก็มีบางคำนะคะที่มันก็ใช้ได้ทั้ง to infinitive และก็ยังจะใช้บวกด้วย verb ing หรือว่า gerund ได้อีกนะคะ gerund ก็คือ verb ing นั่นเองนะคะ ซึ่งความหมายจะเปลี่ยนไปเลยนะ อย่าง stop to do เนี่ยมันแปลว่าหยุดเพื่อจะทำ หยุดเพื่อจะทำอะไรก็ว่าไปนะคะ อย่างเช่น I stop to talk ฉันหยุดทำอะไรที่ทำอยู่ตอนนี้เพื่อที่จะไปคุยนะคะ ในขณะที่ stop doing ก็คือหยุดทำ อย่างเช่น I stop talking ก็คือฉันหยุดพูด ไม่ใช่หยุดเพื่อที่จะไปพูด อันนี้คือหยุดพูดไปเลยนะคะ mean to do แปลว่าตั้งใจนะคะ ในขณะที่ mean doing ก็คือแปลว่าแบบเกี่ยวข้องกับการทำบางอย่างนะหรือว่าแบบหมายความนะคะ อย่างเช่นอะไรอ่ะ I mean สมมุติว่าอะไรอ่ะ this work เอากัน this work mean traveling all day ก็คือการทำงานงานเนี้ยก็คือแบบเที่ยวทั้งวันเลยนะคะ Try to do คือพยายามนะคะอย่างเช่น I try to study hard ก็คือฉันพยายามที่จะเรียนหนัก ส่วน try doing ก็คือลองนะคะ อย่างเช่น I try talking with him but it doesn't work out อะไรอย่างเงี้ย ก็คือฉันลองที่จะคุยกับเขาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ผลเลยนะคะ need to do นะคะ need to do ก็คือจำเป็นนะคะจำเป็น อย่างเช่น I need to finish the assignment on time ก็คือฉันจำเป็นที่จะต้องแบบทำงานให้เสร็จทันเวลา need doing ก็แปลว่าจำเป็นเหมือนกัน แต่ว่ามันจะใช้ในความหมายที่เป็น passive voice นะคะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น The dishes need washing ก็คือจานพวกนี้จำเป็นที่จะต้องถูกล้าง ซึ่งมันก็มีความหมายอย่างนี้เลยนะ มีความหมายเหมือนกับว่า the dishes need to be washed ซึ่งเราก็เลือกใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่า need washing กับ need to be washed มีความหมายเหมือนกัน forget to do ก็คือลืมที่จะทำอะไรนะคะ ก็คือลืมที่จะทำอะไร อย่างเช่น I forgot to call you ฉันลืมที่จะโทรหาคุณ ในขณะที่ forget doing ก็คือว่าลืมว่าทำอะไรไปแล้วอะลืมว่าทำอะไรไป อย่างเช่น I forgot doing dishes ฉันลืมว่าแบบ เอ้ย ล้างจานไปแล้ว regret to do ก็คือรู้สึกแบบเสียใจที่จะต้องทำอะไร เสียใจที่จะต้องทำ อย่างเช่นอะไร I regret to tell you the bad news ก็คือฉันเสียใจที่จะต้องแบบบอกข่าวร้ายกับคุณนะ regret doing ก็คือเสียใจที่ทำอะไรไป อย่างเช่นอะไร I regretted breaking up with you ฉันเสียใจที่แบบเลิกกับคุณน่ะ ก็คือทำไปแล้วเลิกไปแล้ว แล้วก็มารู้สึกเสียใจนะคะ remember to do ก็คือจำได้นะคะ จำว่าจะทำอะไร จำได้ว่าจะทำอะไร ก็คือ I remember to send email to him ก็คือฉันจำได้ว่าจะต้องส่งอีเมลไปหาเขา ในขณะที่ remember ก็คือจำได้ว่าทำอะไรไป อย่างเช่น I remember talking to you ก็คือฉันจำได้ว่าฉันคุยกับคุณไปแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูความหมายดีๆเนาะเวลาจะเลือกใช้นะคะ